คุณหมอชลน่านศรีแก้วครับได้โพสต์ใน X เนาะโปรโมทโครงการนี้เลยโครงการนี้ดีมากนะ คุณหมอเนี่ยเขาโพสต์บอกว่า 500,000 แล้วจ้าฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกรณรงค์ฉีดวัคซีน HPV ครับป้องกันมะเร็งปากมดลูกโดยจะเริ่ม kick off เนี่ยไปแล้วตั้งแต่วันที่ 8 นะถึงวันนี้ที่ 27 โดยที่จะฉีดให้กับผู้หญิงนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 11 ปีถึง 20 ปีเนาะได้รับวัคซีนเนี่ยไปแล้วนะคือฉีดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย 501,608 รายโดยคุณหมอเนี่ยมั่นใจว่าจะฉีดให้ครบ 1 ล้านโดสเนี่ยภายในเดือนธันวาคม ไอ้วัคซีนตัวนี้นะครับถ้า เราไปฉีดเองอะตามสถานพยาบาลทั่วไปอะเป็นหมื่นนะ ราคาเป็นหมื่นเลยนะบางทีแบบแตะ 20,000 ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับ ก็ไปติดต่อนะตามรายละเอียดตามนี้เลยไปหาฉีดฟรีกันนะน้องๆผู้หญิงนะตั้งแต่ 11 ปีถึง 20 ปีพ่อแม่ผู้ปกครองครับหากฟังคลิปนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถพาน้องๆเนี่ยไปฉีดนะเป็นวัคซีน HPV นะครับป้องกันมะเร็งปากมดลูกดีจริงๆ